ทหารกองหนุนสายสัสดีนะครับ สถานที่ฝึกอบรม อยู่ที่ไหนนะครับ ฟังคลิปนี้จบแล้วจะรู้ว่าฝึกอบรมที่ไหนนะครับ ก็มาดูกันเลยครับ ข้อ สิบสี่จุดสี่ นะครับ ทหารกองหนุนสายสัสดีนะครับ รายงานตัววันที่ สาม พฤษภาคมนะครับ สองห้าหกห้า ณ หน่วยบัญชาการรักษาดินแดน จะต้องเข้ารับการอบรม ณ โรงเรียนการกำลังสำรองเป็นระยะเวลา สาม เดือน แล้วเข้าบรรจุเข้ารับราชการในหน่วยที่ตนเองเลือกนะครับ และจะได้รับสิทธิ ตามที่ทางราชการกำหนด นะครับ ก็มี นักเรียนสอบถามมานะครับว่า ทหารกองหนุนสายสัสดีนะครับ เมื่อ รายงานตัวแล้วไปศึกษาต่อที่ไหน ก็มีคำตอบในคลิปนี้นะครับ ก็โรงเรียนการกำลังสำรองนะครับ เป็นระยะเวลา สาม เดือนนะครับ ก็หากมีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามและฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ